สวัสดีค่ะเด็กๆคะสำหรับวันนี้เรามาเรียนเรื่องการคูณจำนวนที่มีสองหลักกันนะคะ ไปเลยค่ะ ค่ะ นักเรียนเปิดหนังสือแบบฝึกหัดในหน้าที่เจ็ดสิบหกนะคะเจ็ดสิบหกอ่ะอันนี้เรามาหาผลคูณจำนวนตัวตั้งเป็นสี่หลักกันนะคะ แต่ตัวคูณแค่หลักเดียวนะคะ เปลี่ยนสีนิดนึงนะจ๊ะ ค่ะเอาสีแดงนะคะอ่ะจำได้ไหมคะการคูณเราจะคูณตั้งแต่จากหลังไปหน้าใช่ไหมคะลูก จากหลังไปหน้าเราจะดูสูตรคูณแม่อะไรคะแม่สามใช่ไหมเอ่ยอ่าดูสูตรคูณแม่สามก่อนเอาสามคูณอะไรอันดับแรกคะสามคูณสามได้ ได้เลยคะได้เก้าตัวต่อไปเลยค่ะเอาสามไปคูณกับสอง สามสองเป็นหกต่อไปเอาสามไปคูณกับอะไรคะเจ็ดใช่ไหมคะสามเจ็ดยี่สิบเอ็ดแต่เราใส่หนึ่งแล้วทดด้วยสองใช่ไหมคะต่อไป สามคูณสามได้เก้าบวกกับตัวทดอีกเป็นเท่าไหร่คะสิบเอ็ดนะเป็นสิบเอ็ดเราก็ตอบได้เลยจ้าตอบได้เลยนะคะะมาดูข้อสองต่อไปนะคะเช่นเดียวกันอันนี้จะมีตัวทดหลายตัวนิดนึงนะคะเก้าคูณเก้าก่อนอันดับแรกเอาเก้ามาคูณกับเก้าก่อนนะคะอ่ะเก้า เก้าได้เท่าไหร่คะ เก้า เก้าได้แปดสิบเอ็ดตั้งใส่หนึ่งแล้วทดแปดไปข้างหน้านะคะ ต่อไปเก้า หนึ่งเป็นเก้าบวกอีกแปดเป็นเท่าไหร่คะบวกอีกแปดเป็นเท่าไหร่สิบเจ็ดใส่เจ็ดทดหนึ่งค่ะต่อไปเอาเก้าคูณแปดค่ะเก้า แปด เจ็ดสิบสองบวกกับอีกหนึ่งเป็นเจ็ดสิบสามใส่สามทดเจ็ดนะคะเก้า สองเท่าไหร่คะสิบแปด สิบแปดใช่ไหมสิบแปดบวกอีกห้าได้เท่าไหร่คะ เท่าไหร่ยี่สิบห้าใช่ไหมคะอ่าตอบได้เลยนะคะอันนี้หน้าที่เจ็ดสิบหกนะคะเด็กๆทำให้เสร็จนะจ๊ะอันนี้เป็นงานชิ้นแรกนะลูกนะ ค่ะเด็กๆคะเรามาต่อกันหน้าที่เจ็ดสิบเจ็ดเลยนะคะเรามาคูณการคูณสองหลักกันนะคะจำนวนสองหลักกับสองหลักอ่ะนักเรียนสังเกตดูนี่ยาแคปซูลมีทั้งหมดอยู่กี่เม็ดคะลูกลองนับดูสิหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบอ่ะหนึ่งแผงมีอยู่สิบเม็ดใช่ไหมคะสิบแคปซูลแล้วทั้งหมดมีอยู่กี่ ทั้งเอ่อมีกี่แผงคะ มีกี่แผงหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสามแผงดังนั้นก็คือหนึ่งแผงมีอยู่สิบเม็ดมีอยู่สิบแคปซูลแล้ว ทั้งหมดมีอยู่สิบสามแคปซูลเอ่อสิบสามแผงนะคะเราทำยังไงคะก็คือเอาสิบสามตั้งแล้วคูณด้วยสิบนะคะได้เท่าไหร่เอ่ยได้หนึ่งร้อยสามสิบแคปซูลนะคะอ่ะมาดูถังน้ำบ้างดูจำนวนน้ำนะคะมีทั้งหมดอยู่กี่ลิตรคะลูก มีหนึ่งถังมีอยู่ยี่สิบลิตรมีทั้งหมดอยู่กี่ถัง นับดูซิหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง อ้าวเรามาเขียนกันเราจะได้ว่าน้ำมีทั้งหมดอยู่กี่ลิตรนะคะมีทั้งหมดอยู่สิบสองถัง หนึ่งแต่ละถังมีทั้งหมดอยู่กี่ลิตรยี่สิบลิตรคูณกันแล้วได้ออกมาเป็น ยี่เอ่อสองร้อยสี่สิบลิตรนะคะอ่าต่อไปในข้อสามนี้ให้ทำเองนะคะเด็กๆคะ ค่ะเรามาดูการคูณ จำนวนตัวตั้งมีสองหลักและก็จำนวนตัวคูณก็มีสองหลักบ้างนะคะเราเอามาตั้งกันเหมือนปกติเลยค่ะหลักสิบก็ตั้งที่หลักสิบหลักหน่วยก็ตั้งที่หลักหน่วยนะคะทั้งสองเลยแต่สังเกตว่าตัวนี้จะมีอยู่สองบรรทัดจะมีอยู่สองบรรทัดนะคะเอาเรามาคูณกันเลยนะคะเอาทำเหมือนกันค่ะแต่เราจะคูณคนละบรรทัดกันนะคะศูนย์คูณสี่ได้อะไรคะ ได้ ได้อะไรคะได้ศูนย์ต่อไปเอาศูนย์ไปคูณห้าค่ะศูนย์ไปคูณห้านะคะศูนย์ห้าได้ศูนย์ทีนี้ตัวนี้ ตัวนี้เป็นตัวคูณ แต่ตัวนี้ว่างอยู่ไม่มีเราเติมอะไรไว้ก่อนคะ เติมศูนย์ไว้ก่อนแล้วเอาหนึ่งไปคูณสี่เลยค่ะเอาหนึ่งคูณสี่ได้ สี่ หนึ่งคูณห้าได้ ห้าอ้าวคำตอบออกมาเรียบร้อยแล้วค่ะเพราะว่าตัวนี้ข้างบนเป็นศูนย์บวกกับอะไรก็ได้ศูนย์อยู่ดีดังนั้นคำตอบออกมาก็คือห้าร้อยสี่สิบใช่ไหมคะ อ่ะมาดูข้อสองบ้างนะจ๊ะข้อสองค่ะตั้งเหมือนเดิมค่ะเอาอันนี้คุณครูเอาเจ็ดสิบเอ็ดขึ้นก่อน การคูณมีสมบัติการสลับที่เราจะเอาอะไรขึ้นก่อนขึ้นหลังได้หมดเลยนะคะอ่ะเรามาคูณกันเลย นะคะ เอาศูนย์คูณก่อนใช่ไหมคะเอาศูนย์คูณหนึ่งได้ ได้อะไรคะได้ศูนย์ ศูนย์ไปคูณอะไรต่อคะศูนย์ไปคูณกับเจ็ด ศูนย์คูณเจ็ดก็ได้ศูนย์นะคะอะไรคูณศูนย์ได้ศูนย์หมดเลยอ่ะแล้วตัวนี้เป็นตัว เอาไปคูณ แต่ทีนี้ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ เราต้องใส่อะไรไว้คะใส่ศูนย์ไว้เลยใส่ศูนย์ไว้เลยนะคะแล้วเอาหนึ่งไปคูณค่ะหนึ่งไปคูณหนึ่งคูณหนึ่งได้หนึ่ง หนึ่งคูณเจ็ดได้ เจ็ดอ้าวคำตอบออกมาก็คือเจ็ดร้อยสิบค่ะ นะคะ ค่ะมาดูวิธีการหาผลคูณแบบอีกแบบหนึ่งนะคะโดยใช้วิธีการกระจายนะคะใช้วิธีการกระจายเอาสามสิบสามคูณกับยี่สิบนะคะสามสิบสามคูณกับยี่สิบดูซิว่าคุณครูจะใช้วิธีไหนนะคะคุณครูก็ตั้งเลยค่ะเอาสามสิบสามลงมาตั้งเอายี่สิบลงมาตั้งคูณนะคะครูจะใช้วิธีการกระจายครูจะกระจายตัวนี้ออก ยี่สิบคืออะไรคูณกับสิบแล้วได้ยี่สิบคะ อะไรคูณกับสิบได้ได้ยี่สิบอ้าวสองใช่ไหมคะคุณครูก็กระจายเราเรียนมาแล้วเนาะการกระจายคุณครูก็เลยเอาสามสิบสามมาตั้งไว้เหมือนเดิมแล้วมากระจายแค่ตัวนี้เอามากระจายตัวนี้ตัวนี้ก็คือการกระจายของยี่สิบนะคะเอายี่สิบคูณกับสิบนะเราก็เลยใช้ามสิบสามกับยี่อ่ากับสองเนี่ยคูณกันเลยสามสิบสามกับสองคูณกันได้เท่าไหร่คะ สามสิบสามคูณสอง สาม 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 สองเป็นหก สาม สองเป็นหกได้เท่าไหร่คะ หกสิบหกใช่ไหมคะอ่าหกสิบหกเอาหกสิบหกมาคูณกับอะไร หกสิบหกคูณกับอะไร หกสิบหกคูณกับสิบแล้วได้ อ้าวเอาหกสิบหกคูณกับสิบแล้วได้หกร้อยหกสิบนะคะอ่าเรามาดูข้อนี้กันบ้างนะคะเอาสามสิบคูณกับห้าสิบเอ็ดครูเอาตัวไหนครูจะแยกตัวไหนเอ่ยจะแยกสามสิบหรือจะแยกห้าสิบเอ็ดแยกไหนง่ายกว่าที่คูณกับสิบแล้วได้ ได้สามสิบก็คือ สามคูณกับสิบใช่ไหมคะเอาสองตัวนี้มาคูณกันก่อนทีนี้ง่ายๆสองตัวนี้คูณกันได้อะไรคะสาม สาม หนึ่งเป็นสาม สาม ห้า สิบห้าก็ได้อะไรคะ ได้อะไรคะ ได้ร้อยห้าสิบได้ร้อยห้าสิบมาคูณกับ เอ่อร้อยห้าสิบสามมาคูณกับสิบก็จะได้หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบเราก็ตอบเลยนะคะอันนี้หน้านี้หน้าเจ็ดสิบเก้าหนูหนูก็ทำด้วยนะคะ อ่ะคุณครูจะขอทบทวนอีกทีหนึ่งนะคะให้ทำการบ้านตั้งแต่หน้าที่เท่าไหร่คะเจ็ดสิบ เจ็ดสิบเท่าไหร่ เจ็ดสิบหกจนถึงหน้าเจ็ดสิบเก้าค่ะ เจ็ดสิบหกจนถึงเจ็ดสิบเก้าในแบบฝึกหัดนะคะง่ายๆ